Hilux Revo สองจุดสี่ E PRERunner ปี สิบแปด ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และแน่นอนนะคะวันนี้มาเจอเจอกับโบนะคะโบจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับรถยนต์มือสองนะรุ่นไหนต้องบอกเลยค่ะว่านะคะตอนนี้ใครกำลังมองหารถกระบะนะคะสี่ประตูนะคะกับสภาพสวยๆนะคะพร้อมกับของแถมมากมายเลยและที่สำคัญนะคะเราให้ทั้งในเรื่องของจอ Android ใหม่เนี่ยกล้องมองหลังใหม่รวมไปถึงนะเบาะใหม่นะคะทั้งคันเลยนะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะและที่สำคัญค่ะเจ้ากระบะคันนี้ต้องบอกว่านะคะเป็นตัวยกสูงสี่ประตูปี สิบแปด ค่ะกับไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะและแน่นอนเลยค่ะวันนี้โบอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo ค่ะ สองจุดสี่ E PRERunner นะคะปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบแปด ค่ะสำหรับคันนี้นะต้องบอกว่านะคะตัว Hilux Revo เนี่ยหลายคนเนี่ยต้องรู้จักนะคุ้นหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นรถกระบะนะคะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นที่นิยมในประเทศไทยนะคะมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการการันตีเนี่ยจากมาตรฐานเนี่ยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยค่ะหรือจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่และที่สำคัญนะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีก็จริงแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเนี่ยด้วยเครื่องยนต์ของโตโยต้านะคะทำมาได้อย่างดีในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะและประหยัดเชื้อเพลิงนะเอาละค่ะคันนี้เรามาดูในส่วนของรูปโฉมกันดีกว่าคันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของสีเทานะคะแต่ว่าสีเทาของโตโยต้าในส่วนของปีใหม่ๆเนี่ยนะคะก็จะมีความโดดเด่นนะคะกว่าแบรนด์อื่นก็คือในเรื่องของสีที่นะจะเป็นสีเทาออกฟ้าๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันจะให้ความสวยแล้วก็นะคะมันดูแบบว่าไม่เทาจ๋านะคะเหมือนรุ่นก่อนๆนะสำหรับคันนี้ค่ะมากับไฟหน้านะที่เป็น multi-reflector นะคะก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะคะปกติทั่วไปนะใช้งานแบบปกติเลยนะคะกระจังหน้าเนี่ยนะโบชื่นชอบในเรื่องของกระจังหน้านะเพราะว่าถ้าเป็นโฉมเก่าๆเนี่ยคุณจะเจอกระจังหน้าที่เป็นแบบว่าเป็นแบบสีด้านแต่อันนี้เขาเพิ่มความหรูหราในเรื่องของกระจังหน้านะคะให้เป็นสีเงานะคะแล้วก็ตัดกับโครเมียมแบบนี้เนี่ยคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว สองจุดสี่ E PRERunner นะคะถ้าพูดในเรื่องของสีก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสีเทาก็เป็นอีกหนึ่งสีค่ะเนี่ยที่เวลามันเกิดริ้วรอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็จะสามารถสังเกตได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญเนี่ยนะด้วยสีที่เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าเนี่ยเวลาชิ้นไหนมันถูกทำสีมานะคะความแตกต่างเนี่ยมันจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนั่นเองค่ะและสำหรับคันนี้นะมากับยางนะคะ Firestone นั่นเองนะคะกับขนาดยาง สองหกห้า นะคะ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด กับล้อแม็กนะตามสไตล์โตโยต้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบนี้เนี่ยกับยางปี สิบเก้า นะคะทุกคนค่ะนะคันนี้นะได้ได้ยางปี สิบเก้า นะดอกยางก็ยังเหลือค่ะใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะคะเพราะว่ายางรถกระบะเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงนะคะคงทนนะคะมากกว่ารถเก๋งอยู่แล้วนะคะด้วยน้ำหนักรถแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานให้ตอบโจทย์นะคนใช้นั่นเองค่ะและสำหรับบริเวณด้านข้างค่ะทุกคนนะคะก็มากับนะกระจกมองข้างนะที่เป็นโครเมียมนะพร้อมกับไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะสีสันเนี่ยต้องบอกว่านะยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะนะถ้ามองด้วยตาเปล่าต้องบอกว่าริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยรอยขีดข่วนนี่แทบไม่มีเลยค่ะทุกคนค่ะคันนี้ใหม่มากจริงๆเนาะและสำหรับคันนี้นะคะก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ Prerunner เนาะก็เป็นในเรื่องของนะการ เฉพาะเจาะจงของรุ่นนะคะเป็นตัวยกสูงนั่นเองค่ะสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ Hilux นะตัว E นะคะตัวนี้เป็น สองจุดสี่ E เนาะนะคะตามสไตล์ Revo นะคะและสำหรับบันไดด้านหลังนะก็ยังใหม่กริบแบบนี้เลยนะจริงๆเรามองว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำนะสำหรับเจ้าของเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระบะหรือแม็กไลเนอร์กันหน่อยนะขออภัยนะหากมีน้ำนะพอดีฝนตกนะคะทุกคนค่ะอันนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือรถสภาพจริงเลยนะนะคะยังไม่ได้เราแค่ทำความสะอาดเฉยๆค่ะยังไม่ได้ขัดเคลือบอะไรไปนะคะวันนี้เอามาให้ดูกันก่อนเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่านะคะสภาพในเรื่องของแม็กไลเนอร์เนี่ยก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเพราะถ้ามันถูกใช้งานหรือขนของหนักเนี่ยแม็กไลเนอร์มันจะต้องมีรอยขูดรอยขีดนะคะมีรอยถลอกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของรถกระบะทั่วไปนะคะแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะคราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูที่บริเวณด้านในเนี่ยรถกันดีกว่าเพราะว่าคันนี้เนี่ยโบบอกเลยว่านะคะมันไม่เดิมโรงงานแน่นอนค่ะเรามีของแถมให้ทั้งในเรื่องของเบาะหนังจอ Android แล้วก็กล้องหลังมาให้ด้วยเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะตอนนี้โบพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านในของเจ้าตัว Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner ปี สิบแปด คันนี้ก็แล้วค่ะ ก็ต้องบอกว่าเข้ามาด้านในเนี่ยนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่ามันให้อารมณ์นะคะในเรื่องของรถที่ดูใหญ่แล้วก็ดูหรูหรานะคะแม้จะเป็นตัว สองจุดสี่ E Prerunner เนาะสำหรับคันนี้เนี่ยกุญแจยังเป็นในส่วนของกุญแจแบบเบ้าเสียบปกติอยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็น push start เนาะพวงมาลัยนะคะก็มีในส่วนของ multifunction นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับรับโทรศัพท์นะคะหรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆ สามารถที่จะ กำหนดได้บนพวงมาลัยแล้วนะโบชื่นชอบนะในเรื่องของรถกระบะที่มีพวงมาลัยให้ที่ค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นพวงมาลัยที่กว้างนะคะแล้วมันก็เหมาะกับตัวรถนะคะสำหรับบริเวณหน้าจอก็เป็นเรือนไมล์ปกติ แต่ก็แอบมีดิจิตอลนิดนึงนะคะในเรื่องของตำแหน่งเกียร์แล้วก็การเปิดปิดประตูนะคะก็มีให้เนาะสำหรับคันนี้ทุกคนค่ะมาในไมล์เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นนะ สองพัน กิโลเท่านั้นนะทุกคนจะบอกว่านะอย่ามองว่าเป็นรถที่มาเยอะเพราะต้องบอกว่ารถกระบะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนคงจะออกมาในเรื่องของการใช้งานนะแต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถกระบะที่ไมล์แสนสองนะแต่ว่าคุณได้สภาพรถที่เป็นแบบนี้เนี่ยโบมองว่านะมันเป็นในเรื่องของข้อดีซะอีกนะที่แน่นอนเลยคุณจะรู้เลยว่าเราไม่กองไมล์แน่นอนและที่สำคัญสภาพรถใหม่แบบนี้ นั่นหมายความว่านะคะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็จะดูแลได้อย่างดีมากๆอย่างแน่นอนนะคะจริงๆแล้วเรื่องไมล์เนี่ยมันเป็นเรื่องรองนะสำหรับการเลือกซื้อรถมือสองนะสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือในเรื่องของสภาพรถว่าชนหนักมาไหมเครื่องยนต์พังไหมคนเก่าดูแลในเรื่องของ maintenance ได้ตรงระยะไหมนะคะอ่ะคราวนี้ค่ะมาดูในส่วนของของแถมที่วันนี้มีให้กันดีกว่านะสำหรับบริเวณหน้าจออันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าคุณไปออกป้ายแดงเนี่ยคุณจะไม่ได้หน้าจอในส่วนของหน้าจอที่เป็น Android แบบนี้นะหน้ากากนี่ก็คือเป็นหน้ากากเดิมเลยเราไม่ได้เปลี่ยนแผงอะไรนะเป็นขนาดเท่ากับว่าหน้ากากที่ ป้ายแดงเขามีมาให้เลย อันนี้เป็นหน้าจอ Android นะคะทุกคนค่ะเป็นระบบทัชสกรีนทุกคนสามารถเข้า YouTube ได้ สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะสามารถเปิด จี พี เอส สามารถเปิด map ทุกอย่างทุกคนทำได้หมดต่อบลูทูธอะไรทำได้หมดเลยนะคะ จี พี เอส ต่างๆ มันอยู่ในเครื่องนี้เลยเหมือนแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องเลยนะคะที่มีมาให้เนี่ยอันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราจัดให้นั่นเองเนี่ยเพราะถ้าไปออกป้ายแดงหรือถ้าไปออกเต็นท์อื่นคุณจะไม่ได้อะไรแบบนี้แน่นอนนะคะสำหรับแอร์ก็ยังเป็นในส่วนของระบบ manual ปกตินะคะมีช่องจุดบุหรี่ให้คุณนะได้ใช้กันถึงสองช่องเลยเนาะสำหรับบริเวณด้านนี้ค่ะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะก็คือในส่วนของที่วางแก้วนั่นเองค่ะมันมีขนาดใหญ่ที่ทำให้คุณสามารถวางแก้วเยติได้นั่นเองค่ะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว ใครๆก็บอกว่านะรถกระบะสมัยนี้นะคะข้อดีก็คือเขามีเกียร์อัตโนมัติให้คุณเลือกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าคุณได้ซื้อคันนี้ไปเนี่ยนะคะสามีก็ขับได้ภรรยาก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะอันนี้สบายๆเลยโบเองก็ชื่นชอบในเรื่องของการขับรถกระบะนะคะเพราะว่ามันให้ความคล่องตัวให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นได้อย่างดีด้วยนะคะอันนี้เป็นโหมดอ่า eco mode นะคะก็คือโหมดประหยัดพลังงานเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราขับรถไปแล้วก็ไม่ได้รอบเครื่องสูงมากขับรถไปต่างจังหวัดชิวๆอยากจะได้ในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงแนะนำเลยนะวิ่งโหมดนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะอีกหลายเท่าตัวเลยเนาะอันนี้เป็นโหมด power ค่ะก็คือเพิ่มอัตรากำลังนะในการส่งตัวรถให้มันเอ่อในกรณีที่รถต้องใช้แรงเยอะๆนั่นเองนะเบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือปกติอยู่และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องบอกเลยว่านี่พลาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของเบาะนั่นเองค่ะทุกคนนะคะหลายคนคงจะงงเอ๊ะเปิดรถมาเอ๊ะเจ้าตัว สองจุดสี่ E PRERunner เนี่ยมันมีด้วยเหรอเบาะแบบนี้เบาะแบบนี้คุณจะไปเห็นได้ในรถรุ่นไหนเนี่ยถ้าใครรู้เนี่ยต้องบอกว่าคุณจะไปเห็นได้ในรถรุ่นของ Toyota Fortuner ปี สิบแปด นะคะทุกคนเปิดดูได้เลยจะเป็นเบาะสีนี้เลยและเป็นเบาะหนังใหม่ที่เราเปลี่ยนให้เพราะถ้าคุณไปออกป้ายแดงเนี่ยคุณจะได้ในส่วนของเบาะผ้าแล้วทุกคนต้องบอกว่าดูเบาะหนังสีนะมันสวยมากทุกคนมันเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายให้กับรถคุณนะได้อีกเยอะเลยเอาละค่ะคราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะไปดูที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะว่ารถคันนี้นะคะมีห้องผู้โดยสารที่กว้างขนาดไหนค่ะแล้วก็สามารถที่จะพาคนในครอบครัวของคุณไปเที่ยวได้ไหมเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังนะของเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E PRERunner คันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราจัดให้ในเรื่องของเบาะหนังนะคะและก็ต้องบอกว่านะคะเบาะหนังเนี่ยมันเป็นเบาะหนังตามฉบับ Toyota Fortuner ปี สิบแปด เลยค่ะทุกคนสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะเจ้าตัว Toyota Hilux Revo เนี่ยก็เป็นกระบะที่ทำได้ดีในเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของตัวถังรถในเรื่องของความกว้างนะคะของตัวรถที่ทำให้คุณได้นั่งสบายและยิ่งตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้คุณแบบนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าความสบายเนี่ยนะคะมันจะสบายเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจริงๆค่ะและสำหรับบริเวณด้านหลังเนี่ยเราก็มีในส่วนของที่วางของให้ด้วยนะหลายคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปแต่โบจะบอกว่ามันจำเป็นมากนะเพราะว่าบางทีเวลาเราไปต่างจังหวัดช้อปปงช้อปปิ้งกันอะไรแบบนี้ซื้อของขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะวางตรงไหนนะแก้วน้ำก็โอ๊ยวางไม่ได้ของก็วางไม่ได้วางที่พื้นก็ไม่ได้วางบนเบาะก็ไม่ได้เดี๋ยวเบาะเปื้อนนะการแขวนตรงนี้มันทำให้ชีวิตของนักช้อปปิ้งนะคะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคนเอาละค่ะนะอย่างที่บอกไปค่ะว่านะคะอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับการเลือกซื้อรถกระบะก็ต้องเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์กันแล้วแหละและเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันนะคะว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยน้ำมันเยอะไหมชนหนักมาไหมมีริ้วรอยอะไรคานพังมาไหมหม้อน้ำอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะตอนนี้โบพาทุกคนนะคะมาดูอีกหนึ่งจุดสังเกตหลักเลยนะคะสำหรับเนี่ยการเลือกซื้อรถมือสองในปัจจุบันค่ะก็คือในเรื่องของห้องเครื่องยนต์นั่นเองค่ะของเจ้าตัว Toyota เนี่ย Hilux Revo สองจุดสี่ E PRERunner คันนี้ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะและอันนี้คือเครื่องยนต์นะขนาด สอง พันสี่ร้อย ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะนะคนซูมมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะมาสังเกตกันที่จุดแรกก่อนเลยนะจุดแรกเลยนะที่ผมจะมาสังเกตก็คือในเรื่องของฝากระโปรงอันนี้ต้องคุยกันตรงๆว่ารถคันนี้เนี่ยมีการแต่งเติมในเรื่องของฝากระโปรงมานิดนึงนะทุกคนดูสำหรับรอยน็อตนะแต่ฝากระโปรงยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะคะสังเกตจากอะไรนะคะในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าก็ยังอยู่นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเคาะนิดหน่อยเนาะก็ต้องบอกอีกเหมือนกันค่ะว่าการใช้รถอะไรต่างๆในปัจจุบันเนี่ยค่ะทุกคนค่ะบางทีเนี่ยเราโดนหินกระเด็นบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ถ้าเรามีประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะเคลมนะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่หนึ่งจุดสังเกตหลักเลยนะที่อยากจะพาทุกคนไปสังเกตก็คือในเรื่องของบริเวณคานหน้านะที่มันเดิมแบบนี้นะคะนั่นหมายความว่าการโดนชนนะคะมันไม่หนักได้เข้าถึงคานหน้าแน่นอนนะนั่นไม่ได้เรียกว่ารถชนหนักนะทุกคนค่ะมันเป็นเรื่องปกติบางทีเราใช้การเคลมแห้งนะโดนสะเก็ดหินโดนอะไรต่างๆนะคะจริงๆตรงนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะอ่าเข้าใจในเรื่องของการใช้รถนะใช้ถนนในในท้องถนนปัจจุบันของเราละกันนะคะเนาะเพราะว่าในส่วนของสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มอกต่างๆนะบริเวณด้านข้างนะก็ยังอยู่ครบนั่นเองค่ะและต้องบอกว่าอันนี้ค่ะเราก็เปลี่ยนในส่วนของนะคะแบตเตอรี่เนี่ย จี เอส แบตเตอรี่เนี่ยให้ใหม่นะฟรีๆเลยเพราะฉะนั้นใครได้ไปคันนี้คุ้มอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะเนี่ยแล้วถ้าใครเนี่ยอยากเป็นเจ้าของเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ E PRERUNNER คันนี้แล้วแล้วก็เนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้คุณจะพลาดโปรโมชั่นพิเศษไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้มาเจอกับโบลาเนี่ยวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษง่ายๆเลยค่ะใครเป็นเจ้าของคันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรค่ะพนักงานบริษัทรับเงินสดเจ้าของกิจการนะรับเหมาก่อสร้างพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดเนี่ยอันนี้ต้องห้ามพลาดเลยเพราะวันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นออกรถฟรีศูนย์บาทค่ะและที่สำคัญผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะเนี่ยเป็นเจ้าของเจ้าตัว Hilux Revo คันนี้ที่เราเปลี่ยนให้ทั้งเบาะหนังใหม่รอบคันจอ Android รอบคันนะคะให้กันลาได้ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะและถ้าใครที่สนใจนะสามารถติดต่อนะโบได้ที่นะบริเวณด้านล่างนี้เลยนะตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดมาเจอเจอกันที่เต็นท์เนี่ยก็อย่าลืมมาทักทายกันด้วยนะคะรับรองเลยว่านะคะโบจะดูแลเนี่ยลูกค้านะทุกคนอย่างดีแน่นอนค่ะเอาละค่ะนะวันนี้โบและเจ้า Hilux Revo คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ